สำหรับการทดลองในวันนี้ เราจะใช้ของใช้ในบ้านแบบน้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดา มาทำให้เกิดปฏิกิริยา ที่จะสร้างแรงดันให้จรวดกลักฟิล์มเคลื่อนที่ได้ เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าจรวดจะพุ่งไปได้ไกลแค่ไหนครับ
3 2 1
อ้าวถอย2 ก้าว โอ้ เห็นไหม โอ้ เห็นไหม เอาเป็นไงครับพร้อมที่จะทดสอบหรือยังน้องๆพร้อมนะครับน้องชื่ออะไรเอ่ย น้องเฟิร์นแล้วครับแล้วน้องล่ะครับน้องอัพ
น้องบอลครับ
น้องบอลคราวนี้เนี่ยเราจะเอาสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากเลยนะครับเรามีอันนี้คืออะไรเอ่ยน้องเฟิร์น
อะไรมั่งเอ่ย
ไม่เอาขิงคือข่า อันนี้คิดว่าคืออะไร เปลือกกล้วยเปลือกกล้วยนั่นเองเราทานกล้วยเนี่ยเราเปลือกกล้วยนะครับมาสับอย่างนี้นะครับแล้วก็อันนี้คืออะไรครับ
เปลือกกล้วย
อันนี้คืออะไร แครอทเก่งมาก
ข้างหลังตอบแครอท
คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวนะครับเราจะทำจรวดจากผักอยากรู้ไหมว่าทำยังไงเดี๋ยวจะให้คำทดลองนะครับ
โอเคแจกอาวุธก่อน
คราวนี้เนี่ยเราก็มีกลักฟิล์มนะครับ นี้เดี๋ยวพี่จะเตรียมมาให้นะ เรามี สิ่งที่ดูใสๆอย่างนี้ยังไม่บอกว่ามันคืออะไรนะครับแต่เดี๋ยวจะใส่เราใส่ตรงนี้
อะไรนะคะ
เราใส่ตรงนี้เข้าไป
ไม่ใช่
โอเคใครอยากจะลองเป็นคนแรก
คนกลางครับ
คนกลางอัพเหรอ
รักเพื่อนมากน้องคนนี้ น้องอาร์ฟแล้วคนแรก
ไม่เป็นไร โอเคนะ น้องอัพเดี๋ยว งั้นน้องอัพนะเดี๋ยวให้น้องอัพนะ
ใครมานี่หน่อย
เลือกที่จะตักอันไหนก็ได้ใส่ลงไปนะ
ตักอะไรก็ได้
ตักอันไหนก็ได้อ้าว
เปลือกกล้วยหรือแครอทก็ได้
ตักสักครึ่งช้อน ระวังแล้วใส่แล้วแล้วก็รีบปิดเลยพร้อมนะ อ้าว ถอยกลับไป ดูนะว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่ระเบิด
เอ้า
เดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้น
นับ
อ้าวไปไหนโอ้โหขึ้นสูงเลยเห็นไหมเห็นไหม อ้าวพร้อม
แล้วผมจะเอาอะไรใส่เนี่ยเอาแบบอัพเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวใส่อีกใส่อีก โอเคอ้าวช่วย อ้าวปิดฝาปิดฝาอีกด้านหนึ่ง
ปิดฝาได้เลย แล้ว อ้าวช่วยกันนับแล้ว
อ้าวโอเคนะเขย่าเขย่าหน่อย
1
เอานับกัน
2 3 4 5 6 7 36 30
ขึ้นหรือยัง กี่วินาที37 30โอ้โหเห็นไหมใช้เวลานานมากขึ้น เราก็นับนะรีบเลยเอา
อ่ะแล้วใส่เลยใส่เลย
เร็วปิดเร็ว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 
เร็วเอวิ่ง
เร็วเลยเห็นไหมครับ
ออกไม่ทัน
เก่งมากเลยอันนี้มันเกิดอะไรขึ้น จะเห็นว่าปริมาณของมันนะครับปริมาณเนี่ยก็มีส่วนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้จะเป็นชนิดของผักนะครับ
เร็วมาก ใช่ค่ะ
หรือว่าปริมาณนะครับหรือแม้แต่พื้นที่ผิวเนี่ยนะครับก็จะมีส่วนในการที่จะให้การเกิดปฏิกิริยานะครับหรือว่าความเร็วของมันเนี่ยต่างกัน
พื้นที่ผิวเนาะ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับน้องๆรู้สึกเป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกครับ
ตื่นเต้นมากเลยเหรอน้องอัพล่ะครับ
ตื่นเต้น
สนุกมากน้องบอล
ก็สนุก
ตื่นเต้นแล้วสนุกแล้วได้ความรู้ด้วยนะครับ